นั่งผิงไฟ กับน้ำตกไหลผ่าน เนี่ยเนี้ยเหมาะสมกับการกับการสร้างที่พักมากๆนะ มีกอไผ่ต่างๆมากมายที่ครบและสามารถสร้างที่พักได้ละเดี๋ยวเราจะหาดูต้นตอของเสียงก็ยังไม่เจอนะ ดีที่ผมก่อไฟได้ไม่งั้นคงจะอากาศน่าจะเย็นนะดูนะ ก็ มองในแง่ดีก็คืออาจจะเป็นเสียงพวกสัตว์หรือเปล่าสัตว์เดินหรือเปล่านะ ก็ไม่น่ามีอะไรทุกคน เอ้า
มันไม่
องครักษ์ไม่เหรอ
ไม่ได้
ใช่ป่ะ องค์ องครักษ์เหรอ จะเป็นองครักษ์เหรอ
องครักษ์เอกไงจำข้าไม่ได้หรอ
องครักษ์เอก
ใช่
แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่
ข้าก็เดินป่า ไง
เจ้าเนี่ยเจ้าจะไปไหนเจ้ามีอะไรกับข้าหรือเปล่ามีธุระอะไรเปล่า
ข้าไม่มีอะไรหรอกแต่ข้าจะให้ของดีเจ้า เจ้าจะเอาไหม
ให้อะไรอ่ะ
ให้สมบัติ
ครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยอยู่กับผมแฝดใหญ่นะพี่นะซึ่งตอนนี้ผมเองก็กำลังเดินป่าอยู่แล้วทุกคนนะฝนก็มีตกแบบปรอยๆไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่เป้าหมายผมวันนี้คือ เดินป่า ตามหาแหล่งน้ำที่สวยๆในป่าเพื่อหาที่พักสักที่นะ อยากจะทำที่พักติดแหล่งน้ำที่สวยแต่ผมเองยังไม่รู้ว่าจะทำที่ไหนดีซึ่งตอนนี้ผมอยู่ติดน้ำตกแห่งหนึ่งในป่า ก็เป็นน้ำตกที่ผมเคยมาบ้างแล้วแล้วก็พี่ เอฟ ซี หลายคนก็คงจะเคยเห็นบ้างแล้วนะณตอนนี้อาจจะอาจจะช้าเพราะว่า ฝนตกเป็นอุปสรรคมากๆผมกว่าจะออกจากบ้านได้ก็ต้องดูว่าฝนจะหยุดหรือยังนะ นี่ออกมาก็ยังไม่หยุดดีหรอกแต่ว่าต้องรีบออกมาก่อนกลัววันนี้จะไม่ทัน คือผมนี้ผมตั้งใจจะมา เพื่อ มาดูน้ำตกเพื่อหาแหล่ง สร้างที่พัก สักที่หนึ่งในป่า กำลังหามองทำเลตรงไหนสวยๆบ้าง นะก็ฝากพี่ เอฟ ซี นะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีขอให้ผมเจอที่พักดีๆแล้วกันนะและขอให้แบบเป็นทำเลที่สวยติดน้ำดีๆแล้วก็มีทรัพยากรที่ สามารถสร้างที่พักได้แบบไม่ต้องแบบไปหาไกลๆนี้ทุกคนไปเดินทางครับผม ทุกคนตอนนี้ก็ เดินมาเจอน้ำตกที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะทุกคนนะ โอ้โห ถือว่าเป็นจุดที่ผมถูกใจนะทุกคนนะ เป็นจุดที่สวยจุดหนึ่งเลยทุกคน มีน้ำตกยิ่งถ้าติดน้ำตกผมยิ่งชอบนะแต่ว่า เราต้องสร้างที่พักแบบว่าไม่ติดน้ำตกมากเกินไปนะ รู้สึกว่ามี ที่พื้นที่ว่างอยู่ทุกคนไปดูงั้นกันปะ เฮ้ยมันเฮ้ย ติดน้ำจริงด้วยแต่ว่าต้องเป็นช่วงหน้าฝนต่อเนื่องหรือว่าฝนตกหนักๆเนี่ย ผมกลัวว่าน้ำมันท่วมหรือเปล่าเดี๋ยวขอไปดูก่อนแล้วกันว่ามันเหมาะสมแค่ไหนนะทุกคนนะ ไปไปดูกัน โอ้ ถือว่าสวยนะทุกคนถือว่าเป็นที่ที่สวยมากๆเลยพี่ ว้าว น้ำไหลแบบธรรมชาติมากๆเลยพี่ น้ำไหลมาสวยมาก ไปไงต่อวะเนี่ยข้ามได้บอกว่าทุกคน โอ้ ป่าเขียวดีมากทุกคนครับ ป่าเขียวดีสุดๆเลย ข้ามไปก่อนนะ ข้ามไปได้ไหมทุกคน โอ้ เฮ้ยพี่ตรงนี้สวยอะ ติดน้ำไม่ใช่ไหมถ้าสร้างที่พักตรงเนี้ย ผมไปนั่งชมทำเลใกล้ๆก่อนดีกว่า ว้าว น้ำไหลผ่านสวยจัดเลย แหล่งน้ำที่ลึกพอสมควรสามารถกักเก็บทำเป็นฝายกักเก็บน้ำได้ทุกคนใช่ปะ เพื่อเป็นบ่อนั้นเพื่ออาบเพื่อใช้ มีหินด้านหน้าอย่างนี้ด้วยทุกคน ถือว่าทำเลสวยมากๆนะ อ๋อลื่น เจ็บเจ็บเจ็บ อ๋อ ลื่นครับพี่พี่ มาแล้ว ต้องพลาด อ๋อ โอ้ พี่ครับ ขาผมไปกระแทกกับหินดีไม่ไม่ไม่หนักมาก ผม ลงมาจากข้างบนนี้แล้วก็เอาเท้าย่ำมาที่หินก้อนนี้ อย่างที่บอกฮะผม เจอประจำประจำยังพลาดเลยนะ หินมันลื่นนะมีแต่ไคลอยู่ ผมก็ย่ำลงไป แบบนี้แล้วมันก็ลื่นฟุบลงไปอย่างนี้นะ โอ้ ดีที่ว่ามันไม่มีน้ำข้างหน้าตรงนี้นะ ผมล้มมาตรงนี้ โชคดีที่ไม่มีน้ำไม่งั้นผมคงจะเละโทรศัพท์คงจะเละเหมือนกัน ถือว่ามีความโชคดี โอเคทุกคน ไปตรงนั้นต่อดีกว่า โอ้ปวดหัว หน้าแข้งเลยปวดหน้าแข้งเลยทุกคน เนี่ยอย่างเงี้ยต้องระวังนะให้ย่ำเท้าไป โอกาสลื่นสูง ว้าวคุณสวยโอเคเลย ผมไปขอนั่งดูแล้วกันนะว่ามัน perfect แค่ไหนทุกคน โอ้ ที่สวยมาก เอางี้เดี๋ยวผมขอลอง นั่งพักตรงนี้ว่ามันสมบูรณ์แบบแค่ไหนหรือว่า ผมจะ อาจจะใช้ตรงนี้สร้างที่พักนะ อาจจะทำเป็นแค่ แค่นั่งที่ลงมาจากกอไผ่ใช่ไหมแล้วก็ขุดเสาสองฝั่งนี้ ยึดกับกอไผ่ให้แน่นที่สุดแล้วก็ ทำยกพื้นขึ้นมาสูงๆเพื่อให้พ้นจากน้ำนะ ผมคิดว่าถ้าสูงพอน้ำก็ไม่น่าจะถึงนะทุกคนนะ ลองดูก่อนนะทุกคนนะไป ทุกคน โอ้ยทำเลดีนะทุกคนนะ เดี๋ยวเลยผมขอ นั่งดูทำเลก่อไฟสักกองนะ ถ้าใครชอบทำเลนี้ก็คอมเมนต์บอกได้ว่าชอบไม่ชอบเป็นไงนะผมอาจจะ เอาคอมเมนต์จากพี่ เอฟ ซี อ่ะไปเป็นการตัดสินใจว่ามันจะ ปลอดภัยไหมหรือว่าดีไหมทุกคนแต่ผมรู้แต่ตอนเนี้ย พื้นที่สวยแล้วก็มันติดน้ำสวยมากๆเลยนะ ไม่รู้จะก่อไฟติดหรือเปล่าเพราะว่าฟืนเปียกมากเลย ให้ทุกคนได้ฟืนแล้วขอก่อไฟสักหน่อยนึง รู้สึกว่าที่นี่อากาศมันเย็นนะทุกคนนะ เพราะว่าติดน้ำด้วยการเป็นป่าค่อนข้างจะดิบชื้นพอสมควรนะ น้ำจะเห็นเป็นสีเหลืองๆเพราะว่าเป็นจากธรรมชาติอารมณ์เหมือนน้ำตกในป่านะ แล้วก็ ผ่านการเหมือนกับพวกใบไผ่ใบไม้ต่างๆไปตกตะกอนตรงน้ำแล้วทำให้เกิด อ่าเขาว่าเป็นสีของพวกธรรมชาติจากใบไผ่ใบใบไม้อะขึ้นมาบนผิวน้ำนะ คอมเมนต์บอกได้ว่าตอนนี้มันโอเคหรือเปล่าดีไม่ดีไงพี่ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม นี่ทุกคนตอนนี้ไฟผมติดไปเรียบร้อยแล้วครับผม คนผมว่าพื้นที่สวยนะทุกคนไม่น่าเกลียดนะทุกคน ที่สวยมากพี่ดิ ติดน้ำเลยพี่ โคตรชิล ดีจัดเลยทุกคน ว้าว ต้องเอาตรงนี้ไปสร้างที่พักแล้วทุกคนสวยมากๆ อืมนี่ครับ บรรยากาศโคตรดีเลยอะ นั่งผิงไฟ กับน้ำตกไหลผ่าน เนี่ยอย่างเงี้ยเหมาะสมกับการกับการสร้างที่พักมากๆนะ มีกอไผ่ต่างๆมากมายที่ครบแล้วสามารถสร้างที่พักได้ละ มีลำธารอีกต่างหาก ว้าว สดชื่นมากน้ำเย็นสดชื่นมาก เนี่ยก่อนผมพยายามจะ นั่งให้คุ้นเคยว่า มันดีจริงไหมอย่างเงี้ย ถ้ามันดีจริงเราก็จะสามารถสร้างที่พักแบบสบายใจนะ เหมือนฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย อากาศโคตรดีพี่ เสียงน้ำไหลเรื่อยๆเลยอะ เนี่ยผมว่าถ้าสร้างที่พักเนี้ยสบายสุดๆเลย มีครบทุกอย่างอะ ได้ยินเสียงไหม คนเสียงมันมีใครมีคนเดินมา คนเสียงเป็นคนเดินมาทุกคน พี่เสียงเป็นคนเดินมาไหมพี่ มันมาจากด้านหลังผมมาทุกคน ขอไปตั้งหลักก่อนไม่รู้ว่าใครเดินมาหรือเปล่านายพรานหรือเปล่า ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมานั่งผิงไฟแบบใกล้ชิดมากๆเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วก็อย่างเสียงที่ผมได้ยินเสียงก็เงียบไปนะ เสียงมันมีการเดินอ่ะก็เงียบแล้วทุกคน ซึ่งตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแบบปรอยๆเจอตามพื้นไหม มีฝนตกอยู่ทุกคนเจอปะตามพื้นน้ำอ่ะ ซึ่งเสียงเมื่อกี้ไม่รู้เป็นเสียงใครยังไงผมพยายามจะ หาดูเสียงแล้วก็หาดูต้นตอของเสียงก็ยังไม่เจอนะ ดีที่ผมก่อไฟได้ไม่งั้นคงจะอากาศน่าเย็นนะดูนะ ก็ มองในแง่ดีคืออาจจะเป็นเสียงพวกสัตว์หรือเปล่าสัตว์เดินหรือเปล่านะ ก็ไม่น่ามีอะไรทุกคน
ผม
อ้าว
มันเขา
องครักษ์ไม่เหรอ
ไม่ได้หรอก
ใช่ป่ะ องค์ องครักษ์เหรอ
ไปไหม
เจ้าเป็นองครักษ์เหรอ
องครักษ์เอกไงจำข้าไม่ได้หรอก
องครักษ์เอก
ใช่
แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่
ข้าก็เดินป่า ไง
เจ้าเนี่ยเจ้าจะไปไหนเจ้ามีอะไรกับข้าหรือเปล่ามีธุระอะไรเปล่า
ข้าไม่มีอะไรหรอกแต่ข้าจะให้ของดีเจ้า เจ้าจะเอาไหม
ให้อะไรอ่ะ
ให้สมบัติเจ้าไง
ถ้าเป็นองค์ถ้าเป็นสมิงเขาต้องกลัวไฟที่ผมก่อนะทำไมกล้าเข้ามานี่ไม่ใช่สมิงแน่นะเป็นกล้าเดินเข้ามาเรื่อยๆอย่างนี้
เอาสมบัติไหม
สมบัติอะไร
ข้ามีสมบัติมากมายที่จะให้เจ้า
แล้วเอามาจากไหนอะมากมายอะ
เป็นของข้าข้าสะสมไว้นานแล้ว
สะสมไว้นานแล้ว
ใช่
เจ้าอายุแค่เท่าไหร่เจ้ามีสมบัติสะสมไว้เยอะขนาดเลยเหรอ
ข้าได้จาก ใช่ข้าเก็บมานานมากแล้ว ตอนนี้ข้าอยากจะแบ่งปันให้พวกที่อยากจะได้
น่าสงสัยไหมทุกคนมันน่าสงสัยไหม ตอนนี้กำลังมีข่าวลือเรื่องขององครักษ์เอกที่แอบทำในในถ้ำกอลัมไม่เขาไม่เอาเขาไม่เอาทั้งนั้น
เอาไหม ใช่เนี่ยข้าหอบมาให้เจ้าเยอะแยะเลย
เอามาเยอะเลยเหรอ
ใช่
แล้วเจ้าจากไหนมาเยอะแยะวะไม่เข้าใจ
ข้าบอกแล้วไงข้าสะสมเก็บไว้
สะสมได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ มันเป็นรางวัลของข้าที่ข้าทำความดี
รางวัลทำความดี
ทางเมืองลับแล
ผู้นำเมืองเลยให้เจ้าเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เขาให้ข้ามาตั้งนานแล้ว ให้ทีละชิ้นสองชิ้นข้าก็สะสมเก็บมาเรื่อยๆ
องครักษ์เอก เห็นเจ้าสมบัติไปให้สาวด้วยเหรอฮะไม่ให้น้องแสงเดือนเหรอ
ข้าก็แบ่งปันให้หลายๆคนที่อยากจะได้
ข้าไม่รับข้าไม่เอาข้าข้าข้าไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นข้าอยู่อย่างนี้ดีแล้ว
ต้องเก็บไว้สักหน่อยก็ดีนะ
ข้าข้าข้าไม่เอาข้าไม่เอาข้าปฏิเสธว่าไม่เอา
เพื่อจะได้เป็นของขวัญของเจ้า ที่ข้ามีให้เจ้าไง
ข้าไม่เอาไงเจ้าจะให้ใครก็ให้แต่ข้าไม่เอา
ปฏิเสธข้าได้ยังไงข้าอุตส่าห์เตรียมมาให้เจ้า
ทำไม องครักษ์เอก เจ้ายิ่งนานยิ่งแปลกขึ้นทุกวันนะข้าไม่อยากจะพูดนะ ไม่อยากมีปัญหากับเจ้านะ
ข้าแปลกยังไง
เจ้าทำอะไรเจ้ารู้แก่ตัวนะองครักษ์เอกบอกไปเลย
ข้าไม่ทำอะไรทั้งนั้นหรอก ของของข้ามันก็คือของของข้า
เจ้าทำอะไรเจ้ารู้ตัวดีแต่ถ้าเจ้าไม่ผิดก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าผิดขึ้นมาข้าเองก็ไม่อยากจะช่วยเจ้าเหมือนกันนะ
เอาไหม
น้องแสงเดือนก็บอกแล้วว่าไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวถ้าเจ้าทำความผิดอ่ะ
ข้ามีของมากมาย ทั้ง
ข้าไม่เอาเจ้าไปไหนก็ไปไป
แหวนเพชรเงินทอง
เงินทองก็มีอีก ข้าไม่เอาเจ้าองค์รักเอกเจ้าไปเถอะ ข้าไม่สนใจของของเจ้าหรอก
ถ้าเจ้าไม่เอา ข้าก็จะไปให้กับคนที่เดินป่าแถวๆนี้
ก็แล้วเจ้าเจ้ามีเจ้าอยากจะอวดมีอยากจะ อวดแล้วตัวเองรวยก็แล้วแต่เจ้าแล้วกันเจ้าไปให้ใครก็ไปให้ไป
ข้าไม่ได้อวดอะไรทั้งนั้น ข้าเป็นการแบ่งปันของข้า
การแบ่งปันของเจ้าแต่เจ้า
ที่ข้าจะมีให้กับคนที่ไม่มี
ข้าไม่รู้ว่าเจ้าที่เขาพูดมาจริงหรือเปล่าเจ้าบอกว่าเอา เป็นสมบัติสะสมของเจ้าข้าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะองค์รักเอก
ของของข้าข้าสะสม มานาน วันนี้ข้ารู้สึกว่า มันไม่จำเป็นกับข้าข้า
มันไม่จำเป็นกับเจ้าแล้ว
ก็จะแบ่งปัน
เจ้าอยากจะแบ่งปันว่างั้น
ใช่
เอองั้นเจ้าไปให้คนอื่นข้าไม่เอาเสียใจไว้นะองค์รักเอกไปเถอะ ข้าไม่เอาองค์รักเอกไปเลย ข้าไม่เอานะข้าข้าพูดตรงๆข้าไม่เอา
เจ้าอย่ามาเสียใจทีหลังล่ะ
ข้าไม่เสียใจข้าไม่เสียดายอะไรทั้งนั้นแหละ ไปเถอะ คนผมไม่เอานะผมปฏิเสธนะก็อย่างที่บอกครับผมไม่อยากได้ของของเขานะแล้วก็ผมไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของของมันจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่า
ไปละเจ้าไม่เอา
เออไปเถอะไปเถอะโชคดีองค์รักเอก
ข้าจะแบ่งปันให้กับคนอื่น
อืมไปเถอะ
ที่เขาอยากได้
แล้วแต่เจ้าเลย
แล้วเราจะได้พบกันอีกนะ
เออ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 โชคดีองค์รักเอกนะครับปลอดภัย ซึ่งผมเองก็ไม่อยากจะรับนะอย่างที่บอกฮะไม่รู้ว่าที่เขาบอกว่าเป็นสมบัติสะสมอ่ะมันจริงแค่ไหนยังไงนะ โอเคทุกคน ทีนี้ถือว่าผมได้มาเจอที่พักนี้แล้วก็คิดว่าก็เป็นที่เหมาะที่หนึ่งนะในการสร้างทำเลที่พักที่นี่ เดี๋ยวยังไง รอรับชม คลิปต่อไปว่าผมจะมาที่นี่หรือเปล่าพระเอกก็ไปแล้วทุกคน ไปแล้วผมไม่รับนะเขาว่าไปแล้ว ก็ให้ไปตามทางของเขานะ เดี๋ยวคลิปหน้ารอชมนะผมจะมาสร้างที่พักที่ที่นี่ยังไงยังไงพี่พี่ก็ เอฟ ซี รอติดตามชมรอ ดูคลิปได้เลยนะครับผมขอปิดคลิปไลฟ์แค่นี้นะครับสวัสดีครับ